โอ้โหดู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 นี่ครับ โอ้โหใหญ่มากครับนี่ตัวเป็นๆเลยครับคนนี้เป็นคนทอดแหใช่ไหม อย่าได้หรอปะยะอ๋อเพราะอยากจะล้อนี่ยกไม่ไหว <laughs> ยก ยกไหวไหม ไหวไหมไหวไหม ไหวไหมโอ้โหเอาทีละตัวทีละตัว เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไหนดูหน่อยดูหน่อย โอ้เห็นเขาบอกว่าปลาปลากระป๋องปะยะ
ปลาปลาไม่รู้ปลาบุกปลานะ
สวายอ่ะ
สวายสวาย
สวายหรือปลาบึกอ่ะ
อ๋อสวาย
สวายอ่ะไหนดูดิเห็นเขาบอกว่าเป็นตัวใหญ่มาต้องตามมาดูตามมาดูครับ โอ้โห สองตัวใหญ่มากใหญ่มาก ใหญ่มากเลยครับนี่ อือหือ โอ้ดูยังเป็นๆอยู่เลยครับเป็นๆอยู่เลยครับโอ้โหดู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 นี่ครับ โอ้โหใหญ่มากครับนี่ตัวเป็นๆเลยครับ สองตัวครับสองตัว อือหือดูนี่คนนี้เป็นคนทอดแหใช่ไหม อย่าได้หรอปะยะอ๋อเพราะอยากจะล้อนี่ โอ้โห ดูยกไม่ไหว <laughs> ยก ยกไหวไหม ไหวไหมไหวไหม ไหวไหมโอ้โหเอาทีละตัวทีละตัว อือหือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก่อน โอ้ใหญ่มากพออยากให้น้องบังจัดเจ๊ปะยะอ๋อตัวเดียวโอ้โห นี่ครับ นี่ไม่ใหญ่ก็ไม่รู้แล้วนะครับปลาสวายอะนี่
สวาย ไม่ต้องมือกัน
โอ้โหใหญ่มากนี่ ประมาณกี่โลนี่ปอยาลองกะดูดิ
เฮ้ยเจ็ดแปดกิโลละสิบกิโลไม่รู้
เจ็ด เจ็ดแปดกิโลยังอ๋ออย่างน้อยเจ็ดแปดกิโลนะน่าจะได้นะ
มาสิบกิโลก็ได้
อ๋อ tengok ni tengok tu duk nyawa tu. <laughs> โอ้โห
อ๋อนี่สิบกิโลได้นี่ไม่รู้นะสิบกิโลนะ
อือหือ
Pasal ni dia. Ni segu ni buat dia. Segu ni dia.
นี่
อ่านี่จะ segu
เป็นเป็นเป็นของผู้ใหญ่ใช่ไหม
อืมของผู้ใหญ่
นี่ของผู้ใหญ่นะในบ่อนี้นะ ในบ่อนี้นะ
อืม
โอ้ดูนี่ครับบ่อนี้ครับพอดีตอนนี้น้ำน้ำก็ตื้นนะ
Kewan tak ada ayah kewan.
อืม เนี่ยคนทอดแหคนทอดแหพ่อยานี่คนทอดแหนะครับ นี่เจ้าของยิ้มเลยนี่นี่นี่เจ้าของฮะเสื้อเหลืองนี่ยิ้มเลยครับยิ้มเลยวันนี้ โอ้ได้สองตัวนะครับ
Kewan tak ada.
โอ้ดูยังเป็นๆอยู่เลยครับเป็นๆอยู่เลยครับโอ้โหดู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 นี่ครับ โอ้โหใหญ่มากครับนี่ตัวเป็นๆเลยครับ สองตัวครับสองตัว อือหือดูนี่คนนี้เป็นคนทอดแหใช่ไหมยังได้หรือเปล่าอ๋อพออยากจะล้อนี่ โอ้โห ดูยกไม่ไหว <laughs> ยกยกไหวไหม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 โอ้โหเอาทีละตัวทีละตัวอือหือเดี๋ยวเดี๋ยวดูตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อน